แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่อีกหนึ่งอาคารนะคะสำหรับพิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณแห่งนี้ที่นี่ก็คือ
ใช่ครับ ห้องราชาวดี
ห้องราชาวดีก็คือส่วนใหญ่นี้จะเป็นการโชว์ในเรื่องของนาฬิกาเก่า
ครับ กับตะเกียงครับ
โอ้ตะเกียงนี่คือมีอยู่แล้วแทบทุกอาคารด้วยซ้ำแต่มีความพิเศษยังไงอะพี่เทพเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ใช่ครับ ก็อย่างที่ที่เดินดูก็คือว่าแต่ละตะเกียงที่นำมาแสดงเนี่ย
อืม
ที่มาจะแตกต่างกัน
โอ้โหแล้วรูปลักษณ์บางอย่างก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะคือเป็นของเก่าแน่นอนแหละร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่รูปแบบเนี่ยก็คือแล้วแต่ว่าจะมาจากที่ไหน
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องนะ ใช่
เออออกแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจัดได้สวยมากนะคะคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมมาเที่ยวชมนะคะเพราะว่าเสน่ห์ของพิพิธภัณฑ์ของเก่าอย่างเงี้ยอาจจะหาได้ยากเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่ชอบดูนิทรรศการดูพิพิธภัณฑ์นะคะเรียนเชิญเลยนะคะสำหรับที่นี่เองเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจที่สุดเลยทีเดียว
ครับ
เรามาคุยกันต่อเมื่อกี้รู้จักผู้ชายคนนี้ไปแล้วนะคะเรียนจบมาทั้งปริญญาตรีปริญญาโท เอ็มบีเอ
ครับ
ด้วยซ้ำนะคะเป็นอาจารย์มาอยู่ช่วงหนึ่งแต่ณตอนนี้เริ่มที่จะมาทำธุรกิจของตัวเองแล้ว
ใช่ ครับ
นี่ค้างไว้ในเบรกที่แล้วว่าพี่เทพเนี่ยเข้ามาในธุรกิจจานดาวเทียมโดยที่โอเคมีพื้นฐานในการติดตั้งจานอยู่แล้วก็คือ ไอ พี Star
ครับ
พอเข้ามาทำเนี่ยมันก็ต้องง่ายแน่นอนเลย
ใช่
มันง่ายอย่างนั้นไหม
ง่ายครับ แต่แต่เบื้องต้นที่จะเข้ามาเนี่ย ผมอยากจะเป็นคนกระจายสินค้ามากกว่า
เหรอความตั้งใจแรกเลย
ครับ ใช่ครับ
หมายความว่าไงคือเห็นศูนย์บริการ พี เอส ไอ แล้วเราก็อยากเป็นอย่างนั้นบ้างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ก็วันแรกก็ไปเดินไป ที่ อ่าศูนย์สาขาเลย
อ่า
แล้วก็บอกผมอยากจะขายจานเนี่ย
เออเออเออ
ครับ ปรากฏว่างง
งง
ครับงงว่าเอ๊ะมายังไงครับ
เออ
<laughs> เราก็ไม่รู้วิธีการของเขา
ค่ะ
ในการที่จะทำธุรกิจ
ค่ะ
ครับมันจะต้องมาจากศูนย์กระจายสินค้าตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยศึกษา
เออ
เรารู้ว่าเรา
อ๋อ เราอยากทำ
เราอยากทำ
อยากเป็นคนขายจานดาวเทียม
ครับขายอย่างเดียวครับขายอย่างเดียวครับ
เดินเข้าไปเลย อ๋อขายอย่างเดียวไม่มีติดตั้งเพราะว่าฉันก็เป็นหนุ่มออฟฟิศมาอยู่ในห้องแอร์ใส่สูทผูกไทเป็นอาจารย์นับหน้าถือตาจะให้ฉันไปขึ้นหลังคาตากแดดนี่ฉันก็จะแบบต้องคิดหนักอยู่นิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าจะเป็นศูนย์กระจายสินค้า
ใช่ อ่าประมาณนั้นครับอาจารย์อาจารย์ ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
นะคะโดยที่ไม่ไม่ได้ไปติดตั้งแหละ แต่พอแบบคำตอบที่เขาให้มานี่เป็นยังไงอะคะ
เอ่อต้องถามว่าพี่จะเอากี่ชุด
อืมอืมอืม
อย่างนั้น พี่จะเอากี่ชุดผมก็อึ้งเลยชุดคืออะไรเราไม่รู้จัก
เออ <laughs>
ครับ
แล้ว
สุดท้ายกลับมาบ้านมานั่งคิดเอ๊ะทำไม เราต้องมีกี่ชุดด้วยเหรอ ประมาณนั้นเสร็จแล้วเราก็
ไม่พอเขาถามแค่นี้แล้วคุณก็กลับบ้านเลยเหรอม้วนสวยกลับบ้านเลยเหรอ
ครับก็ ยังไปหาคำตอบก่อนว่า
กี่ชุดคืออะไรอ๋อโอเค
คือลำดับชั้นมันคืออะไรครับ พอสุดท้ายก็อ๋อมารู้ตอนหลังว่า มันคือศูนย์กระจายสินค้านะ
อืม
ตัวแทนจำหน่ายนะ
อืม
ช่างติดตั้งนะประมาณอย่างนั้นครับ
อ๋อ
เราก็เลยทำการ เรียนรู้ตรงนั้นไปก่อน
ค่ะ
พอรู้แล้วเราก็อ่าอย่างแรกก็ติดต่อได้แล้วรู้แล้วที่ไหนขาย
จ้ะ
เสร็จแล้วก็หาทุนทรัพย์
อ๋อ
ครับ
คือเราเริ่มมาพิจารณาแล้วว่า step ของการทำธุรกิจเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราต้องการจะทำแบบนี้
ใช่
โดนเข้าไปคุยแล้วก็จบเลยเรามาตั้งเป็นศูนย์กระจายเลยไม่ใช่
ใช่ครับ ก็ ก็สิบกว่าปีเป็นพนักงานออฟฟิศ
เออ
ครับจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเองอย่างเราอย่างที่ผมบอกว่าที่บ้านมีบ้านบ้านเช่า
ธุรกิจอยู่แล้วอ่ะฮะ
ครับ เราทำ
อืม
ลูกค้าเดินมา
อืมอืมอืมอ
จบ แต่อันนี้เราไปืหาเขาอย่างนั้นครับมันก็เลยคนละคนละมุมกัน
ม อืมอืมอืม เออมันจะแตกต่างกันเราเองก็ไม่ได้เคยที่จะเรียนรู้ใน step ธุรกิจแบบนี้
ใช่ ถูกครับ ใช่
อ่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มที่จะเรียนรู้แล้วว่าเอ๊ะมันจะต้องมาเป็นช่างติดตั้งก่อนอย่างนี้เหรอคะ
ก็จริงๆเราจะขายเลยก็ได้แต่พอผมซื้อของมาที่หน้าร้านปุ๊บ
เออ
ถามว่าใครจะติดอ่ะ
อืม
ถ้าผมไม่ติด
ใช่
สุดท้ายเราต้องไปติดให้เขา นี่แหละครับที่มาที่ไปก็
เอ่องานที่ชอบหรือว่าสิ่งที่ชอบอะนอกจากคอมพิวเตอร์แหละนะคะเป็น
ครับ
step มาเรื่อยๆจนมาถึงจานดาวเทียมแล้วมีเป้าหมายในชีวิตที่อยากจะทำอีกไหม
ตอนนี้ก็คือมีโครงการอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ก็อยากทำให้ตรงนั้นเสร็จ
อืม
เพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือครอบครัวของพ่อแม่เขาจะได้สบายหน่อย
ค่ะ พี่เทพเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีมาก ต้องบอกว่าทั้งสองท่านนะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่นี่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เนี่ยต้องธุรกิจจานดาวเทียมมันเริ่มมีการแข่งขันกันเยอะมากขึ้นนะคะ
ครับ
โดยส่วนตัวของพี่เทพเองเนี่ยเข้ามาในธุรกิจนี้มองยังไงสำหรับตลาดที่มันกำลังคุกรุ่นอยู่อะคะ
คือ เรื่องของของตัวอุปกรณ์เองเนี่ย อนาคตมันต้องดีขึ้นอยู่แล้วนะครับคราวนี้มันอยู่ที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ตัวเรา
อืม
ต้องตับปรับตามด้วย
อืม
ครับคือคือเพื่อนช่างทุกๆคนนะครับเวลาเราทำงานเนี่ย บางทีเราจะเห็นแต่ กำไรซะส่วนมาก
อืมอืม
ครับแต่งานอาจจะไม่เรียบร้อย ส่วนหนึ่งก็เรียบร้อยบ้างไม่เรียบร้อยบ้าง
ค่ะ
ครับเราก็พยายามทำให้ดีหน่อยแล้วกันครับคือว่า ถ้าทำไปแล้วเราคิดว่าเราเป็นบ้านของเรา
อืม
ครับอย่างเวลาเราไปติดอย่างเงี้ยเราก็ถามว่าตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมคือผมจะถามประจำถ้า
อื ม
ลูกค้าบอกว่าโอเคได้เราก็จบตรงนั้นบางทีบางที่เขาไม่ให้เราติดก็มี
ค่ะ เอ้าเหรอ
ครับ บางบ้านอยากจะติดหน้าบ้าน
ค่ะ
บางบ้านอยากติดหลังบ้านครับบางบ้านจะติดตรงนี้แต่ติดไม่ได้เราก็บอกว่าผมทำให้ไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
คือต้องต้องคุยกัน
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายก็คือต้องสร้างความพึงพอใจให้กับคุณลูกค้านั่นแหละ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
โอ้โหนี่ก็คือมุมมองดีๆนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับการทำงานเองเนี่ยวันนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องรู้จริงนะคะและก็ใส่ใจกับมันแม้ธุรกิจจานดาวเทียมวันนี้ไปติดตั้งทุกๆบ้านทุกๆใบพี่เทพเองบอกแล้วว่าเราจะต้องทำให้ดีที่สุดทำให้ลูกค้าประทับใจและพอใจมากที่สุดค่ะนี่ก็คือมุมมองดีๆนะคะจากเพื่อนช่างคนพิเศษของเราวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญคนพิเศษของนิกนะคะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆทั้งมุมมองการใช้ชีวิตและก็การทำธุรกิจด้วยค่ะพี่เทพขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม
Satanswer ของเราวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะไปพบกับช่วงของพบอิฐพิชิตโชคนิกและพี่เทพลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
พี่อุดมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่กองเชียร์
อยู่กันสองคน อันนี้กองเชียร์นี่กองเชียร์สองคนสองคน
กองเชียร์นี่ก็เพื่อนกลุ่มก๊กเดียวกันนะฮะอันนี้เป็นโต๊ะประจำตำแหน่ง พี่อุดมครับวันนี้พบอิฐพิชิตโชคครับจากศูนย์ พี เอส ไอ บางแค
อ่า
บอกว่าถ้ามาเยี่ยมลูกค้าแถวนี้นะต้องแวะร้านนี้เลยเพราะว่าร้านนี้นี่มีเพื่อนช่างมาอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ โอ้ยแหล่งรวมเลยแหละเนี่ยที่นี่
โอ้โหนี่นะฮะก็เลยไม่พลาดละฮะที่จะเอาโชคมามอบให้กับร้านอุดมแอร์
อ่า
อ่าแต่โชคนี้ก็ต้องมอบผ่านเกมนะฮะพร้อมจะเสี่ยงทายแล้วยังครับพี่ถ้าพร้อมแล้วตรงนี้เลยครับพี่เดี๋ยวกล้องตามไปนะครับนั่นนั่นนั่นมีมีนั่นนั่นมีกระยาวด้วยนะครับคุณผู้ชมดูครับเพราะมันจะเด้งมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับและดิ้นไม่หยุดครับคุณผู้ชมครับมาหยุดที่ห้าครับผมเขาบอกว่าเกมที่ห้ามาชวนพี่ไปตีกอล์ฟเคยตีกอล์ฟไหมครับ
ไปหยุดที่เกม
เคยครับไม้อยู่นี่เลยนี่
นี่นี่เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยห้าแล้ว
นี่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 เออถ้าพี่
มะนาวมีไหมเนี่ย
เออถ้าพี่อุดมถ้าพี่อุดมสามารถพิชิตได้นะครับ
อ่าฮะ
พร้อมไหมครับพี่พร้อมลุยนะฮะแต่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บเดียวนะฮะเราจะเซตเกมก๊อปมะนาวนะฮะและให้พี่อุดมของเราแปลงร่างสักนิดนึงอ่าแป๊บเดียวจ้ะ
อ่า
คุณผู้ชมครับหลังจากที่พี่อุดมของเรานะครับแปลงร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้พร้อมที่จะหวดแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับ
นี่ครับคือลูกกอล์ฟของเรานะครับทั้งห้าลูกนี้นะครับแค่พี่ตีลูกกอล์ฟห้าลูกนี้นะฮะไม่จับเวลาด้วยนะฮะใจเย็นๆเลยให้เวลาเต็มที่เลยนะฮะให้เข้าเป้าตรงนั้นนะครับขอแค่สองลูกเท่านั้นจานโอเคหนึ่งชุดกับเสื้อโอเคอีกสิบตัวเป็นของร้านอุดมแอร์ทันทีเลยนะฮะ ฉะนั้นพี่พร้อมแล้วยังฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรับอุปกรณ์จากผมก่อนนะฮะอ่านี่ครับผม นี่ครับผม ผมมีไม้กอล์ฟให้พี่เลือกสามไม้เลยนะฮะ สามไม้เลยนะครับผมเอาอันไหนดีฮะเดี๋ยวผมเป็นแคดดี้ให้พี่เอง
อันนี้แล้วกัน
โอ้เอาเอาอันนี้ใช่ไหมครับเอาไม้ drive เลยนะครับนี่เล่น drive เลยนะฮะเอาอย่างนี้เพื่อให้กล้ามเนื้อมันเริ่มจำวงสวิงได้บ้างจะให้พี่ซ้อมก่อนหนึ่งลูกซ้อมลูกไหนดีครับพี่
เอา เอาลูกตรงนี้แล้วกัน
นี่ดูลีลาการวางเท้าโอ้โห โอ้โห ผมว่ายกจานลงมาเลยดีกว่ายกจานลงนี่นี่นี่มีเทียบด้วยมีเทียบด้วยมีเทียบด้วยคุณผู้ชมนี่ดูดู นี่ดูดูดูไม่เลี้ยวแต่เกือบเลี้ยวนิดหน่อยนิดหน่อยเฮ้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 ยทำเป็นเล่นไปนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าพื้นมันไม่เรียบด้วยนะ ถ้าพี่อุดมแกจำวงสวิงได้นี่เราเสร็จเลยนะเราเสร็จเลยนะคุณผู้ชมนะ เอาละครับพี่อุดมครับ ต้องการซ้อมอีกไหมฮะ
ไม่ต้องแล้วครับ
เอาเลยนี่เป็นไงผู้คนใจนักเลงด้วยใจนักเลงด้วยถ้าอย่างนั้นครับพี่อุดมครับผมไม่กวนพี่แล้วครับเริ่มลูกแรกเลยครับพี่ ตั้งสมาธิครับคุณผู้ชมครับ ตั้งสมาธิฮะรอเฮนะครับรอเฮนะฮะผมเอาใจช่วยนะครับพี่อุดมครับลูกแรกไปแล้วฮะไปไหนแล้วฮะลูกแรกไปแล้วฮะนกพิราบหล่นสองตัวครับพี่ลูกแรกลูกที่สองครับลูกที่สองครับ เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหคุณผู้ชมเปลี่ยนไม้ไหมฮะ
น่าจะดี
เออผมเป็นแคดดี้ให้
อ่างั้นเอาตัวนี้
ผมเชียร์พี่ครับพี่เอาเลยครับพี่อืมลูกที่สองครับอันนี้อันนี้อันนี้ ใช้ไม้ เล็กลงมาอีกหน่อยครับคุณผู้ชมแล้วดูดู โอ้โหมันมันพลาดตรงไหนครับโปรอุดมครับ
ไม้มันไม่ถนัด
มันกลับมารอแล้วนะ
ไม้มันไม่ถนัดนะฮะโปรอุดมเขาให้ทัศนะไว้ว่าไม้มันไม่ถนัดนะฮะงานนี้นะฮะสมมุติเอาเอามะนาวมาวางตรงนี้แล้วเป็นไม้นี้เฮ้ยนี่นี่เมื่อกี้เรายังไม่เห็นเลยนะ เห็นพี่อุดมเขาบอกว่าเขาเป็นนักกอล์ฟอยู่เหมือนกัน ดูไม้นี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าเข้าผมให้เสื้อถ้าไม้นี้ไม่เข้าเลิกคุยนะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับไม้นี้ครับเพื่อศักดิ์ศรีครับไม้นี้ฮะ ดูเออ ไม้นี้ไปไกลกว่าไม้นี้อีกเลย <laughs> คุณผู้ชมครับก็คงจะต้องประกาศแล้วฮะพี่อุดมนะฮะตัวแทนจากร้านอุดมแอร์ของเรานะครับ
เรากล่าวว่าเราจะได้ยกรางวัลมาให้แล้ว
ใช่ไหมไม่สามารถที่จะพิชิตโชคไปได้นะครับแต่เรายังจะอยู่กันที่นี่ในเทปหน้านะฮะแต่ว่าจะเป็นร้านไหนได้เล่นเกมอะไรและที่สำคัญที่สุดจะคว้ารางวัลไปได้หรือไม่คงจะต้องตามกันต่อไปสำหรับวันนี้ที่ร้านอุดมแอร์เอ๊ะอุดมแอร์ตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่
อ่าเส้นเส้นบางปลาครับหน้าทางเข้าวัดป่านะครับ
เอ่อมีบริการอะไรบ้างครับ
อ่ามีติดตั้งจานดาวเทียมนะครับแล้วก็ซ่อมแอร์งานระบบทุกชนิดนะครับ
ครับผม ครับผม อืมติดตั้งด้วยซ่อมด้วยขายด้วย
มีระบบด้วยครับ ครับ
และถ้าสมมุติว่าลูกค้าเขาดูแล้วเฮ้ยเขาอยากมาจังเลยแต่มาไม่ถูกเบอร์โทรครับพี่
อ่าศูนย์แปดสอง
ศูนย์ แปด สอง
สองเก้าสอง
สอง เก้า สอง
สี่แปดสี่สี่ครับ
สี่ แปด สี่ สี่ นะฮะพี่อุดมยินดีให้บริการนะฮะเทปหน้าเป็นใครตามลุ้นฮะสำหรับวันนี้เราสามคนจากร้านอุดมแอร์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ให้ทุกวัน
โอเค